สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 9 นะครับพฤศจิกายน 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับสีส้มทั้งหมดเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้อาจารย์ด้วยนะครับมันจะได้เชื่อมต่อกันมันจะได้ไปหาถูกว่างั้นนะพูดง่ายๆเวลาอัพคลิปใหม่ๆลงมันจะไปหาทันทีเลยนะไม่เกิน5 วินาทีหรอกมันจะไปหาทันทีล่ะประมาณนี้รวดเร็วทันใจดีนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 นะครับตามนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ เอาเราก็มาชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับวันนี้มีอะไรบ้างเรามาชมกันเลยนะครับ รอบเช้าผิดหวังนะครับรอบเช้าสลบนะเอาใหม่เอาใหม่สู้ๆกันนะครับวันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 นะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับออกเวลา เที่ยงครึ่งนะครับเด่นบนนะครับ67890นะครับเน้นบนนะครับอันนี้นะขอเลือกที่890นะครับประมาณนี้นะครับส่วนเด่นบนก็ขอเลือกที่890นะครับเน้นที่8กับ9นะครับตัวรองก็คือ0นะครับตามนี้นะครับ3993 4994 5995 6996 7997 3883 4884 5885 6886 7887นะครับอันนี้ชุดวินนะ ชุดวินนะครับตามนี้นะครับตามนี้นะครับ ชุดวินชุดวินนะครับจดเอานะครับทุกตัวเลยนะครับ เราก็มาชมกันครับนี้ เด่นนะครับเด่นเน้นบนนะครับนี่นะ67890หลายตัวนะครับให้เลือกเอานะครับอาจารย์ขอเลือกที่890นะครับบนนะครับรูดกับวิ่งนะครับนี่ตามนี้นะครับตามนี้รูดกับวิ่งนะครับส่วนชุดเจาะ3993 4994 5995 6996 7997 3883 4884 9 5 4 4 5 8 8 5 6 8 8 6 7 8 8 7อันนี้ชุดเจาะนะครับอันนี้ตัวรองนะครับตัวรองตัวรวยนะครับประมาณนี้ ส่วนชุดวินตรงนี้นะครับ890345นะครับใครชอบวินก็จัดไปใครชอบวินก็จัดไปใครชอบรูดก็จัดไปนะครับขอเลือกที่ รูดนะครับเป็นหลักนะรูดวิ่งนะครับ เลือกที่9กับ8นะครับส่วนตัวรองคือ0นะ9เด่นสุดนะครับประมาณนี้นะครับ บนนะครับเน้นบนนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับเดี๋ยวมันเต็มก่อนเดี๋ยวเต็มก่อนหา ที่ยากหาที่ยากคนไทยเนี่ยตามนี้ก็แล้วกันนะครับด่วนๆนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับใครอยากได้ด่วนๆก็กดถูกติดตามกดถูกใจกดสติ๊กเกอร์ส่งมานะครับมันจะได้ไวๆนะ ตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ